เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าตำแหน่งที่จะต้องทำงานกับอุปกรณ์ที่มีแรงดันค่อนข้างสูง จะเรียกว่าตำแหน่ง Pumpman ตัว Pumpman เป็นคนที่ดูแลอุปกรณ์ที่เรียกว่า Mud Pump เป็นอุปกรณ์เครื่องจักรที่ใช้ส่งน้ำโคลนด้วยการอัดแรงดันเพื่อส่งน้ำโคลนลงไปก้นหลุมเพื่อในการขุดเจาะ ถ้าปั๊มพังก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการขุดเจาะลดลง บาง section จะจำเป็นจะต้องใช้ mud pump ถึง สาม ตัว ซึ่งถ้าเกิดตัวใดตัวหนึ่งมันพังลงก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการขุดเจาะมันลดน้อยถอยลง Pumpman ก็จะคอยดูแลอุปกรณ์ที่เรียกว่า mud pump ซึ่งตัว mud pump จะทำงานอยู่ที่ pressure หนึ่งพันห้าร้อย พี เอส ไอ จนถึง เจ็ดพันห้าร้อย พี เอส ไอ Pumpman ก็จะต้องคอยดูแล pressure และของ stroke mud pump แล้วก็คอยฟังเสียงที่ผิดปกติของ mud pump ซึ่งเสียงผิดปกติของ mud pump ก็จะทำให้เราได้ทราบว่าอุปกรณ์ของ mud pump ทำงานผิดปกติ อาทิเช่น มีเสียงผิดปกติไปจากเดิม หมายความว่า pressure จะเริ่มรั่วเข้ามาในตัว seat กับวาล์วก็จะทำให้อนาคตทำให้ pressure ที่ใช้ขุดเจาะมีการ drop ลง ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการขุดเจาะได้น้อยลง Pumpman ก็จะต้องคอยดูแล คอยตรวจเช็คว่ามันยังทำงานได้ตามปกติหรือเปล่า และ Pumpman ก็จะต้องคอยเปลี่ยนอุปกรณ์ของ piston liner seat วาล์วแล้วก็คอยบำรุงรักษาอุปกรณ์ แล้วก็อาจจะต้องทำงานควบคู่ไปกับตำแหน่งของ mechanic แล้วก็ช่างไฟฟ้า ถ้าเกิดตัว mud pump ทำงานผิดปกติ ก็จำเป็นจะต้องเรียกช่างที่มีความชำนาญเฉพาะเข้ามาช่วยในการดูแลของมัน แล้วก็หน้าที่ของ Pumpman อีกอย่างหนึ่งก็คือคอยดูแลระบบท่อแล้วก็วาล์ว pressure ซึ่งตัว pressure ที่เราใช้ขุดเจาะมันเป็น pressure ค่อนข้างสูง ตัววาล์วก็จำเป็นจะต้องเป็นวาล์วที่สามารถทนแรงดันได้ค่อนข้างสูง แล้วก็จะเป็นตำแหน่งที่คอย line up น้ำโคลนของปั๊มว่าจำเป็นจะต้อง line line up ไปทางไหน จำเป็นจะต้องดูดจากแท้งไหน แล้วก็จะต้องรู้ว่าในแท้งของตัวแท่นขุดเจาะน้ำมัน แท้งไหนมี mud อะไรอยู่ข้างใน และ Pumpman จะต้องคอยประสานงานระหว่าง Driller แล้วก็ Mud Engineer ในการปั๊มอุปในการปั๊มน้ำโคลนลงไปในหลุม ซึ่งทาง Mud Engineer ก็จะเป็นคอยบอกว่าจำเป็นจะต้อง mix สารเคมีอะไรลงไปในน้ำโคลน Pumpman ก็จะเป็นคนคอย mix น้ำโคลนด้วย แล้วก็ต้องมาดู Mud Pump ด้วย แล้วก็ Pumpman จำเป็นจะต้องแจ้งความผิดปกติ เรื่องเกี่ยวกับ mud pump ให้ทาง driller ได้รับทราบ ว่ามีความผิดปกติอย่างไรบ้าง ถ้าเกิดปั๊มมันมีความผิดปกติ แล้วเราไม่แจ้ง แล้วมันเกิดเหตุอะไรขึ้นมา มันก็จะเป็นจำเป็นว่าปั๊มมันไม่สามารถทำงานได้ Pumpman จำเป็นจะต้องคอยเป็นหูเป็นตาให้สำหรับทาง driller ในการตรวจสอบว่า mud pump ทำงานได้ถูกต้องปกติหรือเปล่า ความท้าทายของ Pumpman ก็จำเป็นจะต้องทำงานอยู่ใกล้เครื่องจักรใหญ่ แล้วก็ mud pump ก็จำเป็นจะต้องมีการหมุนของสายพาน แล้วก็มีแรงดันสูง จำเป็นจะต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันหู เช่น earplug แล้วก็ earmuff เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับทางหูได้ แล้วก็ห้องปั๊มเป็นห้องที่ค่อนข้างร้อน ซึ่งมีเครื่องจักร run อยู่ตลอดเวลาก็คือ mud pump และอุณหภูมิอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้ห้องปั๊มร้อนก็คือน้ำโคลน น้ำโคลนที่ใช้ในการขุดเจาะออกมาจากหลุมก็จะกลับมาที่ pit ไอตัว pit ก็จะสะสมความร้อน เส้นทางการเติบโตของตำแหน่ง Pumpman Pumpman จะเป็นตำแหน่งสุดท้ายของ junior ที่จะก้าวกระโดดขึ้นไปเป็น senior โดยที่ทาง Pumpman จะมีอยู่ สอง ตำแหน่งก็คือ junior Pumpman แล้วก็ senior Pumpman junior Pumpman จะคอยเป็นลูกมือให้สำหรับ senior Pumpman เป็นแรงงานให้สำหรับ senior Pumpman ทาง senior Pumpman ก็จะคอยติดต่อสื่อสารระหว่างทาง driller แล้วก็ mud engineer แล้วก็เพื่อมีงานอะไรก็จะให้ junior Pumpman คอยทำตามคำสั่งของทาง senior ซึ่งทาง senior ก็จะคอยดูแลภาพรวมทั้งหมดในห้องปั๊มแล้วก็ห้อง pit แล้วก็จำเป็นจะต้องติดต่อสื่อสารอยู่ตลอดเวลา skill ที่จำเป็นของ Pumpman ที่จะต้องมีก็คือต้องเข้าใจระบบการทำงานของ mud pump อย่างดี แล้วก็จำเป็นจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ แล้วก็จำเป็นจะต้องเรียนรู้เรื่องความปลอดภัยกับการทำงานกับอุปกรณ์ที่มีแรงดัน ครับแล้วก็คอยเป็น ทีมประสานงานระหว่างทางหัวหน้างานทาง driller และ mechanic แล้วก็ช่างไฟในการคอยดูว่า ถ้าเกิด mud pump มีปัญหาก็จะต้องคอยเป็นตัวประสานงาน แล้วมาดูเงินเดือนของทาง Junior Pumpman แล้วก็ทาง Senior Pumpman กันในประเทศไทย ทาง Junior Pumpman ก็จะมีเงินเดือนตกอยู่ประมาณ สี่หมื่น จนถึง สี่หมื่นห้าพัน บาท หรือประมาณ สี่หมื่นแปดพัน บาท แล้วแต่บริษัทนะครับ แล้วก็ทาง Senior Pumpman ก็จะเริ่ม มีเงินเดือนที่สูงขึ้นมาอยู่ที่ ห้าหมื่น จนถึง หกหมื่น แล้วแต่บริษัทด้วยเหมือนกัน แล้วก็ทาง Senior Pumpman ก็จะเป็นตำแหน่งแรกที่จะเริ่มทำสี่อาทิตย์ พัก สี่อาทิตย์ เป็นตำแหน่งที่หมายตาของแต่ละ คน เพื่อที่จะก้าวไปเป็น Senior Pumpman ก็จึงจำเป็นจะต้อง เป็นตำแหน่งที่สำคัญแล้วก็เป็นที่ไว้ใจของทาง Driller แล้วก็ทาง Toolpusher แล้วก็คอยประสานงาน สำหรับ เกี่ยวกับการทำงานในบริเวณห้องปั๊มแล้วก็ทาง อุปกรณ์บน rig floor เป็นยังไงกันบ้างครับกับตำแหน่งที่เรียกว่า Pumpman